dotsheep สวัสดีค่ะ วันนี้ dotsheep มีสินค้าเกี่ยวกับร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่มานำเสนออีกแล้ว ไม่ว่าจะซื้อไปใช้เองหรือซื้อไปตกแต่งร้านเพิ่มความมินิมอลให้กับร้านต้องห้ามพลาดเลยเพราะ dotsheep มีสินค้ามากมายให้ลูกค้าเลือก ชิ้นแรกจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทรงสูง จะมีด้วยกัน 2 ขนาดคือขนาดกลางและขนาดเล็ก ชิ้นต่อไปจะเป็นป้ายถาดเหลี่ยมทรงโค้ง ที่สามารถสลัก QR ได้ไม่ว่าจะเป็น QR ไหนๆก็สามารถสลักได้ ที่สำคัญสลัก 2 ด้านก็ทำได้นะคะ ชิ้นต่อมาจะเป็นที่เปิดขวดแม่เหล็กแบบมีด้าม แถมยังมีเชือกห้อยให้ด้วย สามารถติดกับตู้เย็นไว้ใช้ที่บ้าน หรือจะทำเป็นพวงกุญแจเอาไว้ใช้เวลาออกไปข้างนอกก็สะดวกสบาย ต่อไปจะเป็นที่ใส่แก้วแบบ 7 ช่อง ไม่ว่าจะใส่แก้ว ใส่ฝา หรือใส่หลอดก็สามารถใส่ได้ แถมยังมีช่องเล็กๆ ไว้ใส่กระดาษและใส่ปากกาไว้จดเมนูด้วย ได้ชิ้นนี้ไปครบจบในชิ้นเดียวเลย ชิ้นสุดท้ายจะเป็นเขียงจูปิเตอร์ไม้จาม เป็นเขียงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะทำเป็นเขียงหรือทำเป็นถาดเสิร์ฟก็สามารถทำได้ สินค้าทุกชิ้นสามารถสลักลายหรือโลโก้ร้านตัวเองได้ หรือจะใช้เป็นลายของ dotsheep ก็ได้ เพราะ dotsheep มีลายให้เลือกหลายพันลาย ใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนสอบถามแอดมินทางกล่องข้อความได้เลยนะคะ